เออวันที่2นะครับ day 2
ตอนแรกก็นั่งอยู่นี่
แว่นไหนเอาดิ เลแบนไหมเนี่ย เลบีว่ะ ไปครับ
สวยตั้งแต่ตรงนี้เลย
ไปครับสาวๆ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตำมะม่วงกัน โอ้โหโคตรสวยเลยมุมนี้ สวยมาก โอ้แสบตา ร้านไหนดี ที่รักถ่ายเป็นช็อตอะไรก็ได้ เดี๋ยวหาตำมะม่วง นี่ไง คุณจะเอาร้านไหนครับคุณเอมี่
โบกกันแดดด้วย
ร้อนมาก ทาง ว่าจะทำคอนเทนต์ตำมะม่วง สรุปแล้ว เขาไม่ได้ตำให้ดูนะ
นี่ บานาน่าโบ๊ท
เออ
อุ้ยปลา
เออ มีปลาด้วย ทุกคนครับ ผมอยากทำคอนเทนต์เล่น banana boat มาก แล้วก็แบบถ่ายให้ทุกคนดูนะ แต่ว่ากล้องผมอ่ะ มันไม่กันน้ำนะครับ มันเป็น DJI Pocket 3 นะ ถ้าเกิดเป็นตัว
มา
action อ่ะได้อยู่ สินสมุทร อ๋อ พวกนี้ก็จะเป็นร้านอาหารละ ไม่มีอะไรละ
อ่ะ
ไป เดี๋ยวผมจะโดดนะ แต่ว่ารอแดดก่อน ไม่ไหวอ่ะ ดูแดดดิ ที่รักโดดปะล่ะ
ไม่
ฮะ
ไม่โดด
ไม่โดดเหรอ
จะไปถ่ายรูป
ผมอาจจะโดดไอ้นี่เว้ย แต่ว่ามันร้อนเกิน เดี๋ยวเรากลับที่พักนะ เราพามี่มาซื้อ ตำมะม่วง ไปฝั่งนี้กันเลย
ถ่ายรูปหน้าประตู
หนึ่ง สอง แชะ หนึ่ง สอง แชะ มีที่ล้างเท้า เมื่อคืนนี้พวกผมนั่งชิวอยู่ตรงเนี้ยโคตรเย็น แต่ช่วงตี 1กว่านี่ลมหายนะครับ ร้อนมาก วันที่สามวันที่สาม อันนี้เอมี่นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ แชะ แชะ ขึ้นรูปให้ ขึ้นรูปให้ ปั๊บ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 
เร็วเวอร์ลงรูปแล้วอ่ะ
เออ
เออตื่นมาลงเลย
ไหนเขาจะลงรูปยัง
ยัง
ไหนโชว์รูปคนดูดิ ไหน เอามา
กำลังหาเพลงอยู่
ให้คนดูช่วยเลือกสิ
ได้ทำไม
กดเข้าไปดูไม่ได้เหรอ
กดเข้าไปดูไม่ได้
กดเข้าไปดูไม่ได้
เลือกเพลงก่อน
เลือกเพลงอีก อันนี้คือหมายความว่ายังไงครับ คุณฝ้าย
ไม่มีความหมายค่ะ เพราะว่าจะลบออก
จะลบออกด้วย เพื่อที่จะอันนี้ฝั่งนี้มีความหมาย ฝั่งนี้มีความหมาย ไหนขอดูซิ Made by Mom and Dad แปลว่าอะไรครับ
เมด
Made
ผลิตโดยพ่อกับแม่
ผลิตโดยพ่อกับแม่มี EXP ไหม EXP <laughs> มันหมดอายุ อันนี้ EXP
ไม่อันนี้วันเกิด
ไหนไม่ใช่เขาไม่เรียก EXP EXP อ๋อ EXP เหมือนกัน อันนี้วันเกิด
วันผลิตวันผลิต
วันนี้วันผลิต อันนี้คือตั้งเดอะทอยก็สักประมาณนี้นะครับทุกคน หลังจากนั้นมาคนสักเยอะเลยลายนี้ เอมี่รีวิวลายสักหน่อยครับ
ไม่มี ตอนแรกพี่กิจจะทำแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
ไม่มีเหรอ เออ
เท่ๆเด้อไงนะ
สักลายสักลาย
เอาปากกาวาดคือเหมือนว่าปากกาสักไล่
ลายละ500หมดเลยเหรอครับเนี่ยโอ้ยอันนี้1,500เหรอ
เรา
เพื่อนบอกว่าดูแต่รูปอย่าดูราคา
เพื่อนบอกว่าดูแต่รูปไม่ต้องดูราคา
โอ้
ไม้กางเขนนะถ้ากระดูกมันอัปมงคลเกินไปมัน วนได้อยู่เนาะ
ไม่เอาจ้า
ไหนตรงไหนพี่เก่ง
เนี่ยเห็นไหม
ปาวา
เย็ดเค
ยังบอกว่าอยู่
ซ้อมซ้อม ซ้อมซ้อม
ปุตตะกาโม ละเพปุตตังธนากาโมละเพทนัง อัตถิกายเย กายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา
อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุคโตนะโมพุทธายะ
ชยาสนากตาพุทธาเชตวามลังสวาหนังจตุสจาสมังมตะเยปิวิสุนราสภา
ตัณหังกราโยพุทธาอัต
เจ็บว่ะโดนเข็มโดนเข็มโอ้เจ็บ
โดนเข็ม
ตัวอะไรก่อน
พิซซ่าอยู่เกาะเสม็ดนะครับไม่ใช่ เป็นพิซซ่าที่แบบว่าทำเองนะเป็นพิซซ่าทำเองสั่งหน้าฮาวายเอียนมานะครับทุกคน ราคาไม่แพง350ว้าวว้าวชีส
ว้าว
ว้าวว้าว
ได้ถ่านมาด้วยก้อนหนึ่งค่ะ
<laughs> ได้เลยนะ
ได้ถ่านเลยค่ะก้อนหนึ่ง
โอ้หน้าซอง
จะไปเล่นตรงไหน
สุดยอด กรอบมากเลย
มาเล่นตรงนี้
คุณแม่กินได้ไหมครับความดันจะขึ้นไหม
ไม่รู้กันต้องลอง
จัดเลยครับเปิดก่อนเลยครับใครเปิดเลยเปิดเลยผมจะถ่ายคลิป
เขามีให้เลือกแป้งบางกรอบกับแป้งนุ่มอันนี้เลือกแป้งนุ่มมาเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าบางกรอบมันบางมาก
ดูดิอันนี้น่าจะอันนี้ไปทุกคนชิมเลย
ชิมเลยเหรอ
ชิมเลย ดึงเลยจ้า
ไปค่ะ
โอเคอุ้ยสับปะรดหลุด
ว้าวหลุดทั้งหน้า
เรียบร้อยค่ะ
เอา
สับปะรดหลุดเลยเหรอหลุดหมด
เดี๋ยวนะ พิซซ่าร้านนี้เขาไม่ให้หน้ามาเหรอ
พิซซ่าแป้งเปล่า
เล่น banana boat ที่ไหนครับ เล่น banana boat เล่นที่ไหน ติดต่อตรงนี้ใช่ไหมครับ
แป้งเปล่าหรือเปล่า
มันดำคือแกล้งเขาหลังนี้
แกล้งอะไรคนแถมมัน ผ่านมาก้อน
อร่อย
มันดำมันดูกิน
หวานๆนะ
อันนี้เอาซอสเนี่ย
ผมกินมือเดียวเลยยากๆหน่อย
อร่อยปะ
หวานเหมือนใส่น้ำตาลเลย หวานมากลองชิมดู ชีสหวานมาก
ต้องกินอันนี้จริงเหรอ
กินอย่างนี้แล้วกัน
นี่มันแกะได้
เอ้ามันเป็นสไตล์เด้ให้มันดำๆอย่างนี้นะ เออพิซซ่า homemade กินทำอย่างนี้กัน
ว่ากำลังจะอ้าปากเลยว่ะไม่ให้มองแล้ว
คอนเทนต์อยู่นะเมื่อกี้ไม่ได้วะ หวานหยิบแบบนี้นี่ไง
ทาน
ร้อยดำหมดเลย
กินได้
จะบอกกัน ได้อยู่ใช่ไหม
อร่อยอร่อยหวานหวานนะ
เดี๋ยว เอาไหม
แมว ทุกคนอร่อยนะ แป้งอันนี้แป้งนุ่มใช่ไหม
สับปะรดก็หวานเลยค่ะ
หวานหวาน บอกว่าหวานมากเหมือนใส่น้ำตาล
หวานจริง
คุณแม่ จิ้ม พิซซ่า homemade
มีใครจะเล่น banana boat
ไม่เล่นจ้า
ไม่เล่นไหม
จ่ายพอดีด้วย เอาชอบพริกไป
เอาซอส
เมาอ่ะ
นี่เอาไหมเอาให้ เดี๋ยวว่า
ไงโชว์ลายดิ ลายเพิ่งสั่งมาอันนี้คือลายที่เสร็จแล้ว
ระวังเปื้อนนะ
ลูกกุญแจนะครับ
การเขียน
ความดันเลยจะขึ้นหมอยังไม่ให้กินชีส
กลับไปนี่ต้อง
ต้องไปเอ้า คุณแม่ เดี๋ยวเรากินนี้เสร็จเราไปซื้อเครื่องดื่มมานั่งชิลกัน เจอกันครับทุกคน ถึงเวลาโดดน้ำทะเล นะครับ อ่ะ ถ่ายหน่อยแล้วพี่เธอก็วิ่งตามพี่นะแต่ไม่ต้องวิ่งลงน้ำนะ
ก็เสียงเห็น
เปียก
ทุกคนครับ ตอนนี้แบบสุ่มเสี่ยงกล้องตกมากนะครับก็เล่นประมาณนี้แล้วกันนะเพราะว่า เราก็ อายุไม่น้อยแล้วเนาะ มาเล่นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งแล้วก็ไปอาบน้ำรอกินข้าวตอนเย็นละเล่นประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันครับทุกคน ไป ตรงนี้ feel good มาก DJI ดีแล้วเนี่ย ตอนกลางคืนมันมืดมากๆนะทุกคนตอนเนี้ย มันมืดมากๆ แต่ก็ยังมองเห็นเจ๋งดี อันนี้ร้านนี้ก็น่านั่ง แต่ว่าดูเงียบๆเนาะ อ๋อ ตรงนี้มันเป็นแบบเหมือนโซนบาร์มากกว่านะครับทุกคน อุ้ยที่เรามันปิด
ฮะ
มันไม่เปิดเห็นป่ะน่ะ
เนาะ
ปกติเราเดินไปมันก็เปิดแล้ว ใช่ไหม ปิดแล้ว ไม่มีนะพี่เก่ง
ฮะ
ปกติมันจะมีร้านเต็มเลย แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว
นี่เป็นเหมือนบาร์ใช่ไหม
ใช่ เราไปหาอะไรกินข้าวปะ
ไปดังไปดังไปพักเดียวเลย บรรยากาศมันลึกเนาะ
เอ๊ะ วันนี้แม่มาเที่ยวมีความสุขวะเนี่ย เดี๋ยว เดือนหน้าเงินเดือนออกพามาเที่ยวใหม่
โอ้ ปีน้ำ อีก10 ปี10 ปีมาครั้ง
10 ปีมาครั้งหนึ่ง
แล้วลูกเป็นยูทูบเบอร์
ดูเป็นอะไรนะ
ยูทูบเบอร์วะ
ยอทอปเบอร์ ลูกเป็นยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
ยอทอปเบอร์ก็มา คุณแม่
ใช่คือน้ำขึ้นเมื่อวานนี้ตรงนี้มันยังไม่ขึ้นถึงนี่เลยนะ
โอ้น้ำขึ้นสูงมากใช่ใช่ เมื่อวานนี้มันอยู่ประมาณนี้เนาะ อุ้ยคนโคตรเยอะเลยวันนี้ วันนี้ร้านเดิมคนเยอะมาก โอ้ วันนี้เดินมาพร้อมไฟพอดีเลย โอ้ร้านเดิมคนเยอะมากนะครับ ปิดแล้ว
นะไปแล้ว
ใช่ ปิดแล้ว
คนเยอะ
ไม่รู้เขาเก็บแล้ว เก็บก็คือเหมือนเก็บ
เดินไปดูข้างหน้าก็ได้
แบบปิดเลย เอานี่แหละ
แต่ย่าเมื่อถือว่าได้หาแม่เมื่อวันนั้นวันนี้
ทำไม
ดูขอบ
แม่นั่งก่อนเลย ฝ้ายนั่งก่อนเลย เอาแม่นั่งที่เดิมเหรอ <laughs> หัวโต คุณก็ดี
ก็ยังแน่นท้องอยู่ บอกว่ากินอยู่กินได้ไหม
ปลา
อย่ามือไปกินเลื่อน
เมื่อวานนี้เราปลากระพงอะไรนะ
ราดพริก
ราดพริกก็คือตัวนี้ปลากระพงราดพริกถูกไหมโคตรอร่อย
ทอดราดพริก
เมื่อวานนี้โคตรอร่อย
หนูก็สั่งเลย
หัวก็ไม่เหลือ
อ่ะเบบี
แม่ผัดมาม่าไหมครับ
กินมัน
เอามา
กินไม่เลย
โอเคผัดมาม่า
Young woman boy นี่ครับโจ จาปูตีน่า
ขาด ชูรส
ใบไม้แบบนี้
ต้องใส่ชูรสเพิ่ม
เห็ด ใช่ ใบไม้อะไร เห็ดเหรอ
เขียนอะไรเป็นอย่างนี้
เมื่อวานนี้เราไปกินร้านหนึ่งนะ
เอาลอง
เราติดใจปลากระพง
เออ กะหล่ำม่วง
ปลากระพงทอด
ฮะ
เปรี้ยวหวานเดี๋ยว
กะหล่ำม่วง
เออกำลังม่วง
เออเห็ด
เรารอปลากระพงมา
เอาเดี๋ยวมันไก่เนาะ มันไม่มีไฟร้อน
หมดแล้ว
แกงส้ม
เห็ดเฉย นึกว่าเห็ดมู
แกงส้มด้วย ขอตัวกินข้าวแป๊บนึง หมดแล้วครับ
ขนาดกินช่วยกัน
แบบเกลี้ยงตับเลยดูจานแต่ละคน โอ้ผู้หญิงกินเยอะนะเนี่ย ผู้หญิงกินเยอะนะเนี่ย
ถ่ายไม่ทันตอนกันกินอ่ะ
ไปเรากลับบ้านกันอร่อยไหมคุณแม่
ไปเดินเล่นไหมเนี่ย
ไปเด ไปกินเบียร์ดีกว่า
เดินย่อย
ไปกินเบียร์ดีกว่าไป let's go ชุนทางชากินปีปีลิง เย่
ร้องยังไงไม่ให้ติดลิขสิทธิ์
No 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 happy forward no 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 อาเป็นปีปีลิงเย่
ไม่ร้องได้อ่ะ
ลองได้ปะ ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะครับถึงที่พักแล้วนะครับทุกคนก็คืนสุดท้ายแล้วพวกผมก็จะนั่งชิลกันตรงนี้แหละก็ มี่กับ พี่เก่งก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วที่รัก แกสวัสดีค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวทุกคนนั่งชิลด้วยกันนะเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็น timelapse นะ ลุย ทุกคนครับข้าวมาถึงแล้วนะอันนี้เป็นกะเพราหมูสับนะ เนี่ยเป็นกะเพราหมูสับ <laughs> หิวมาก ข้าวมาแล้วแบบว่าลืมถ่ายให้ดูนะ หมดพอดีกินกับฝ้ายสองคนฝ้ายหิวมากนะครับก็เลย หมดเร็วหน่อยนะเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันอีกทีไปหาทำปกคลิปนะทุกคนเจอกัน ถ่ายรูปรวมครับ
พี่เอาก็ได้ครับ
เออได้ได้ นี่ไงมันก็จะให้ผู้หญิงเขาถ่ายให้ เขาเป็นคนประเทศอะไรวะเนี่ย ถ่ายรูปปกทิ้งไว้นะทุกคน เออ หนึ่ง
บอกลา ก่อนวันที่ฝนกำลังจะมา วันที่เหน็บหนาวความเหงานั้นพาให้ใจเจ็บ
แม่บอกว่าเดี๋ยวอีก10 ปีมาใหม่วะท่านแม่บอกว่าแม่อายุ60พอดี ดูน้องพวงกันอายุเท่าไหร่อีก10 ปีค่อยมา
มาปีละครั้งอีก
อีก10 ปีค่อยมา นี่ครับ ครับ ได้ไหมที่ ลากเลยไม่เป็นไรหรอก ทุกคนครับ รถมาแล้ว ผมไม่มีมือเลย ขออนุญาตปิดกล้องไว้ก่อนนะ เจอกันอีกทีน่าจะบนเรือไม่งั้นก็อยู่บนฝั่งเลยนะ ตอนนี้ก็ออกแล้วนะครับ ออกจากที่เสม็ดแล้ว ที่นั่งไม่พอคนเยอะ มานั่งหัวเรือ โอ้โหบรรยากาศดีมาก ไม่เคยนั่งหัวเรือมาก่อนเลยนะเนี่ย แล้วแบบ ลาก่อนครับเสม็ด เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่ บรรยากาศดีเวอร์ พวกแม่กับฝ้ายนั่งอยู่ข้างล่างนะทุกคน เดี๋ยวกลับบ้านไป ทำคลิป RV นะครับเพื่อนๆ ตอนแรกอ่ะผมกะว่าจะมาทำคลิป RV อยู่ที่นี่นะ แต่ว่ามันไม่ได้เลย ทั้งเสียงลมทั้งแบบว่ามันต้องเอา iPad วางอ่ะ มันเล่นไม่ถนัดนะครับเพื่อนๆ ก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวค่อยทำดีกว่านะ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะ คือ ใจจริงอ่ะผมก็อยากมีงบมาหลายวันกว่านี้นะ แต่ว่างบมันมาได้แค่2 วัน <laughs> หลังจากนี้เดี๋ยวเราเจอกันอยู่ที่นู่นนะครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศกัน